ไหน
รับขาสั้น
ที่จริงโหลดช้าก็ดีนะเวลาหมาไม่ลาก cooldown มาพอดี
ตบไม่ได้เลยไหม skill ไอ้เฮอริ
เดี๋ยวดอยอาทิตย์หน้าเปลี่ยนตำแหน่งกับปอนะมาลงตี้โฟแทน
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ถอยมาก่อน
หน้าไม่ผ่านอีก
นี่เดินธรรมดาก็ได้ตอนแรกอะ
เดินธรรมดาทุกคนนะเมื่อกี้
เดินธรรมดา
ก็เดินธรรมดานะแต่ไม่ออกเองอะ
เออ
เมื่อกี้มีคนพุ่งไป
เป็ดพุ่งไปเมื่อกี้ โหเปิด damage คนอื่นด้วยลุงลังยิบหายเลยวะปิดเนี่ย
โอ้แม็กมาตรงนี้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
โอ้ดีเลยวะแอป
โอ้โหโดนอะไรวะเนี่ย โดนสะเก็ดไฟหมื่นหนึ่ง
ดีเลยนะ
เล่นมีสองสับก็เดินลงสองสับ
ดีเลยนะ
มีมีปักแล้ว แป๊บนึงอย่าเพิ่งบัฟนะบัฟบนเรือ บัฟเลย
ผมไม่ได้จริง
เก็บด้วย
เอส ซี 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 ไอ้ย่า
เอาไว้มีลุ้นว่ะ
ไม่ต้องกดป้อมนะหรือว่าไง
กดดิ
ต้องกดดิ
มันทันนะพูดถึงว่า
ถ้าไม่ทันก็เสียเวลายาวเลยนะปิง
เดี๋ยวหลุดเอ้ยหลุดหลุดหลุดเดี๋ยวเก็บเอง
ลงมาก็ได้ยืนบนแท่นแต่ยิงลงมา ก็ฆ่าสักสามตัวก่อนแล้วขึ้นขึ้นแท่นน่ะ ทันก็ทัน ที่ขึ้นฟ้าใครขึ้นไหน
พระไม่ขึ้น
แชมป์ขึ้นฟ้าใครขึ้นไหนบอกก่อนเลย
ขึ้นเขียว
เดี๋ยวอยู่แดง
เฮ้ยไม่ตาย ไม่ทันพอดี
เหลืออีกตัวนึง
เอา
ใครอยู่ขาว ใครอยู่ขาว
ขาว
ไม่มีไม่มี
ใครอยู่ขาวไม่มีใช่ไหมไม่มีกล้าอยู่
เขียวนะเขียวต่อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้าอยู่ขาวนะโอเคป่ะ
ปิงเขียว
เฮ้ยได้ยินกันป่ะเนี่ย
ได้ยินได้ยิน
ฟ้า
ไอตัวหลุนตัวหลุนมาดึงไปหน่อยดิโอ้โหจะตาย
แดงสุดท้ายกดยาก
เพียบเลย
เฮ้ยยังไม่ได้กดโดนหลุนหลุนขาวกดแล้วไม่ทันแล้วไม่เป็นไร
ไม่ทันไม่ทัน
ปล่อยเลยปล่อยให้ damage เลยปล่อยให้ damage
โอ้โหจะตายขอ save ไว้ก่อนแล้วกดไม่ได้ตัวหลุนหลุนหลุดมา
พี่แชมป์อยู่ไหนอะ
ตาย
อยู่ไหนวะเนี่ยหาพี่แชมป์ไม่เจอ
กด F หนึ่ง F สองก็ดิมองไม่เห็น
กดเลยดิ
ครับยิวดิครับอยู่ข้างๆนี่ครับ
หาอยู่ไม่
กด F หนึ่ง F สอง มองไม่มองไม่เห็น
เดี๋ยวให้ลุงสารในจานไว้
ไปบาง
อยู่แท่งขาวเนี่ยมีเห็นเปล่าขึ้นมาดิขึ้นมาหลบเลย
ไป
นี่กูขึ้นมาหลบมาเนี่ย
พี่แชมป์
ปิงเข้าไปอันติคนเดียวก็ได้มั้ง
ไม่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 ตายตาย
ให้ลุงสารนั่นแหละ
ให้สามอวตารไงได้ไหม
โอ้โหจะรีบไปไหนแล้ว
ไม่ต้องเก็บไว้ด่านสาม
ลุงสารยิงอยู่ตายอยู่หลุดหลุดไม่กดหลุดมาเมื่อกี้กดไม่ได้
เออหลุดหลุดหลุดมากดไม่ได้เหมือนกัน
หมดยังตัว
เออ โคตรน่ารักอ่ะ
ฆ่าเลย
เรายิง
ทีเดียวแล้ว
ไกลๆได้ปะเนี่ย โอ้ยโอ้ย
เพิ่มไป
ไม่ได้เสียเวลาไปสามสิบ
ไม่หรอกก็บัฟเข้ามาเลย
ไปไปเข้าเลย
บัฟบัฟ บัฟบัฟเข้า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 เอะปักก่อนนะ
อ่าอ่า
เดินปักเสาหน้า เอาชาร์เจอร์มา
ชาร์จเราชาร์จของเข้าแล้ว ล้มเลยเว้ย เอ้า
ล้มอ่ะ
User joined your channel.
เอ้าทำอะไรกันวะ ตายซะมึง
เดี๋ยวงงอยู่ว่าล้มได้ไง
เออ
เข้าเลยเดี๋ยว
กูว่ากด skill ไม่ออกเฮ้ยนอนอยู่นอน
เข้าเลยเข้าเลยเดี๋ยวบิยอนเหมือนเดิม
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าเลย
ไหนวะแสงยังไม่ขึ้น
แสงแสงยังไม่ขึ้นเลย
เข้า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 
เอาคิดจะคนเออเรื่อยตอนนี้วะ
เฮ้ยโอ้โห
ทันทันไม่เป็นไร
ลากวะ
ไม่ลากไม่ลาก
ไม่ลากฆ่าเลย
เบนเมียนติเบนเมียนติอ๋อ
อ๋อแค่ขาปิงคนเดียวเอง ยอนไปยิงไปได้ไหมไม่ใช่บิยอนพอนติมันยอนยิงไป
แป๊บนึงเบนขออันติก่อนให้บิยอนแล้วกัน
ไฮเดอร์ไหมครับพี่แชมป์
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง เอาชาร์จให้เอาชาร์จให้ทีพอ
เอาชาร์จไม่ถือว่าจีเลยครับ จะได้จะได้แล้วครับจะได้ละ
มาชาร์จคูดาวไวจะตาย
ย้อนนะ
เอาชาร์จแล้วครับ
แม่งกระเด็น เออไว้ขนาดเปลี่ยน
บัฟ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 แล้วเข้า
เอาไงที่กล่าวแล้วเนี่ย
กะต้องรอปิงแล้วมั้ง กักไว้รอบแรกกักไว้ก่อน
นี่ไง
ที่กาจริงด้วยปิงอยู่นี่ผ่านเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเข้าแล้วเข้าเมืองแล้วเนี่ย
กักไว้ก่อนยิงกักไว้รอบแรกยิงกักไว้ก่อนนะ กักไว้
กักตัวเลือดเยอะไงกัก
ตัว
แข็งแข็งออนสุด ใครแข็งสุดวะเนี่ย
เหล็ก
กักไว้ก่อนอย่าเพิ่งฆ่านะ
เฮ้ยเหล็กเหล็กทนยูรวน
ไฟฟ้าแข็งสุด
เอา
เอา
ทน เกิดอะไรก็ได้
เข่าไม่มีเลยอ่ะ
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
มันเบอร์เซิร์ฟไง
เสาฮิวแล้วเสาฮิวแล้ว
ตัวไหนหนาสุด
ไม่โดนไม่โดนไฮเดอร์ทีไฮเดอร์ที
ตัวไหนหนาสุด
ไฟฟ้าหนาสุดเหล็กกลาง
จำได้ไฮเดอร์ครับ
ไม่ต้องแล้ว
เหล็กแม่งทนจริงด้วย
ไปเก็บน้ำแข็ง
แม่งไล่ก้าตัวเดียวเลยเมื่อกี้
ไปเก็บน้ำแข็ง
หลบแล้วนะแม่งพุ่งมารอบสอง
อุ้ยไปฆ่าน้ำแข็งทีมุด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  เอาไอ้ตัน
ไม่ทัน
เราไปไหนกันหมดเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
เหล็กเบอร์เซิร์ฟ
เก็บไว้เก็บไว้ก่อนก่อน
เด็กเก่งสุดเหรอ
เหล็กกลาง ไฟฟ้าช็อตแล้วนะ
ความจริงหน้าไฮแลนเดอร์ตอนแรกเลย ตัววิ่งกาย
ทันปะ
ฆ่าฆ่าเลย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  ฆ่าเลยฆ่าเลย
ที่เหล็กมัน
มองไม่เห็นเหล็กด้วยไงตอนตะคิวใหญ่ๆหลบทีแรกได้แล้วแหละ
มันมันพุ่งผ่านเบนซ์ไปอ่ะมันทิ่มเบนซ์แล้วก็ทะลุไปโดนก้า
อามอนใครยิงมั่งปิง
ตกไปอยู่หลังนะจริง
ก็ไม่ต้องทำเวลาเยอะ
ยิงหมดไปเลย
แก้ข้างหน้าก็ได้
จริงๆยิงหมดเลยก็ได้นะ
ก็ได้แหละรู้เทคนิคหลบกันไหมล่ะรู้ก็ยิงหมดก็ได้
ก็ไหนๆก็อัดวิดีโอแล้วก็ ยิงหมดเลยก็ได้
ข้างหน้าก็ได้จริงๆเกิดครั้งนี้คิดว่าช้าแล้วก็ครั้งหน้าก็ได้
นี่สามสิบเอ็ดเองนะเพิ่งผ่านไปเก้านาทีเองนะ
เราเกิดรอสุดท้าย
โอ้โห damage โคตรไหลอ่ะ ตอนพิษตอนพิษแล้วขึ้นเลยนะ
ตัวพิษใครวะ
อ๋อหยุดก่อน
จะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะ
หยุดก่อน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 
มันไปโดน
หยุดหยุดขึ้นเลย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 เร็ว
พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่ขึ้นขึ้น
รอบต่อไปใครใครโดนพิษใครโดนพิษบอกเลยนะใครโดนพิษแยก
พี่หลัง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 
พิษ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 
แยกเร็วแยกแยก
พิษใครวะ
พี่ลุงสาร
ติเลยปะล่ะลูกสารแยกไปติดได้ไหมเดี๋ยวรอพิษอีกทีนึงก่อนใจะเย็นรอพิษอีกทีนึงความชัวร์
เสาอยู่ข้างหลังนะเสาอยู่ข้างหลัง
ทุกใหญ่
ได้ รอพิษใหญ่อีกทีนึงรอพิษเล็กรอพิษเล็กพูดผิด
แป๊บนึงแป๊บนึง
รอพิษเล็ก
พิษใครวะ
อะไรวะทุกใหญ่
รอพิษเล็กกันนะ
ทุกใหญ่
แล้ว
แล้วแล้ว
พิษใครวะ
ลุงสารพี่ใครสาร
ที่เหลือขึ้น
ขึ้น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 จะหมดหลอดแล้วจะหมดหลอดแล้วนะจะหมดหลอด
ไม่ไม่มีคนไม่มีคนไป test สารไม่มีคนไป test สาร
ลากลาก
เกมออกเกมออกเกมออกเกมลากช่วย
เดี๋ยวเกิดให้เดี๋ยวเกิดให้
แค่
พิษใหญ่พิษใหญ่ต้นไม้
พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ลากแล้วพี่ใหญ่แล้ว
ต้นไม้ระวังนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลุงสารอยู่ไหน
ที่ไหนวะ
สารวิ่งมา
มาฮิวเลยมาฮิวเลย
สารวิ่งมา
แค่นี้เรา
ฮิวฮิวรวมฮิวรวม
สารวิ่งมาเร็ว
แป๊บนึง
มาฮิวนะ
ไงลาฟาเนลช่วยทัน
แป๊บนึงมันฮิวขึ้น
ลุงสารหน้าไปใส่เพจกดหัวต้นไม้อะข้างหน้า
ลองแล้ว
กดได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
กดกดไม่ได้เหรอ
ไปกดแป๊บเดียวเอง
ต้องของ เอฟ ยู เท่านั้นน่ะ
มืออยู่ไหนวะ
ดีสกิล
หลังหลัง
เฮ้ยมันขึ้นตอนไหนวะ
พิษใครวะ
พี่ใครพี่ใคร
ลุงสารต้องออกเกมแล้วรอบหน้า
ทุกใหญ่ ทุกใหญ่ทุกใหญ่ทุกใหญ่
เดี๋ยวใกล้อยู่เองใกล้อยู่ดวงตาเองไม่ต้องออก
ลาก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 
ระวังโดนพิษนะก้า
เป็นรับเองเป็นรับลากใครติด
ขึ้นเลยจานติ
เบนติด
โดนลากโดนลากโดนลากช่วยทียังไม่หลุดยังไม่หลุดยังไม่หลุด
ให้เมอให้เมอวิ่งไปเมอวิ่งไปช่วย
หลุดแล้ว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 
มุดมุดมุดใจเย็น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 มุดอยู่มุดอยู่มุดอยู่
ฮิวไม่ได้
โอ้โห
หมดหลอดว่ะ
ยืนแท่นเลยยืนแท่นเลยครับอเมดไหลเดี๋ยวรอแช่เอง
ฮิวไม่ได้
ยืนแท่นใกล้แท่นไปเลย
ขึ้นมาบอมเลยปะล่ะขึ้นมาบอมเลยปะล่ะ
ไปเคลียร์ต้นไม้ก่อนไปตีต้นไม้เลย
ปั๊บโจมตีก่อนปั๊บโจมตี
ตีต้นไม้ก่อนเลย
ไปตีต้นไม้
อย่าให้ตายนะอย่าให้ตายนะ
ตายแล้ว
จริงบอมตายเลยเนี่ยหลอด
ไปตีต้นไม้ก่อนเลย
ตีต้นไม้
ขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะ
ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
แล้วโฮลี่ชิวไปแล้ว
เกิดขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นผมกันแล้ว
แช่แล้ว
ลาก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 
ยิงอยู่ยิงยิงยิงแล้วยิงแล้ว
ฮิวอยู่เสาเสาฮิวไปแล้วเสาฮิวไปแล้ว
ตายแล้ว
ตายไปแล้ว
กล้าอยู่ไหนเอาเสาฮิว
เอาไปฮิวข้างในก็ได้มั้ง
ผมกัน
ฮิวไปแล้วอะเอาไปเอาเลือดก่อน
เต็มเต็มแล้วปลาเข้ามา
บัฟใหม่บัฟใหม่เอะไอบัฟใหม่ดี
บัฟใหม่บัฟใหม่
ไม่มีอันตินะ
บัฟแล้วบัฟแล้ว
อันติเอาใช้อันติทำไมไม่ต้องใช้อันติ
เอาเผื่อโดนงับพลาดไง
อ๋อใช่ เกือบตาย
มุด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 เข้าเข้า เมอร์เฮาชาร์จ
กูดาวครับ
อ๋อ
มีอันตีเปล่า
ไม่มี
ไม่มี
มันเดี๋ยวก้าว
อุ๊ยชิดโดน โดนอะไรของแม่งวะเนี่ย
แม่งยิงไม่ติดว่ะซัฟฟิก โอ้ยโดนเดินที่อะไรวะ
โดนทุบ
แชมป์อยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่ข้างล่าง
แชมป์สองทีเลยฮิวหน่อยดิ
เท่
ออกมาไม่ได้
อยู่เนี่ย
ติดออกมาไม่ได้ติดเสาออกมาไม่ได้
ฮิวขึ้นมาแล้ว
โอ้พี่แชมป์ถอยออกมาไกลๆดิ
โอ้โห
โดนทุกโดนทุกเม็ด
มาแล้ว
บินบินบินหนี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 แล้ว
บิน
โอ้
ตัดกูโดนตบหัวสองทีเลยตก
รับคนเดียวเลยนะทุก damage เลยนะเรา
เมื่อกี้
ผมยิงสอง
ปะเบนซ์เบนซ์กด ulti เองกันนะเบนซ์กดวาง ulti
ผมยิงสองนะ
ใกล้อยู่สี่นะใกล้อยู่สี่เฮ้ยไฮแลนเดอร์ด้วย
ปะปะ
หุ่น
เออไฮ
หุ่น
ไฮแลนด์ไฮแลนด์
ปะปะปะ
สลาย
เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
โค้งชิวไปแล้ว
รวมรวมไอไอไอรวม
ไอ
ไอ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 
สไปต่อนะพึ่งนะ
เป่าเป่า
เป่าอย่าเพิ่ง
สไปต่อนะ
สไป
สไปต่อนะ
สไปสไปเปล่า
สไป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 ทำไมรีบเดินจังเลยอะ
ให้เดินเดินมาเข้าป้อมมันทันไง
โอ๊ยกระตุก
เฮ้ยยิงป้อมสอง
ไอไอไอ
ไอ้ไอ้
ไอไอไอ
โอ้ยังยังดียังดี
สามสามหนีทำไม
เมื่อกี้โดนตัวไอ้นั่นไม่เตะ
ทำไม ปิงยิงป้อมสอง
ใครอยู่ป้อมสามอยู่ป้อมสาม ใครอยู่ป้อมสาม
เออใครยิงสามแล้วเมื่อกี้
ใครยิงสามมารอก็จะไปสี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปยิงให้ก็ได้เดี๋ยวยิงให้แล้วนึง
อ๋อสามอ๋อ
ไปเดี๋ยวยิงเอง ก้าวไป
มาเมื่อไหร่บอก
มา
สไป
ไปใส่กูอีกไอ้สัตว์
สไปโดนสไป โอ้ยเชี่ยเอ้ยบอกคนอื่นลืมอีก
เดี๋ยวมอนมันเกิด
ลืมดูของตัวเอง
ปืนอย่าไอปิงปืนอย่าเหม่อนะเว้ยข้างๆตายนะเว้ย สามห้ายิงน้ำแข็ง
ไอ
ไอสามออลลี่
เออสามเป็นตัวล่อไอเนี่ย
เราอยากต้องอินเทนจริงๆต้องใส่ของแดงสักชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ย อินเทนเลย
สุ่มแดงกันไปเลยสองคน
ในการใส่โบนไม่ดอก
ต้องไอรอนสกรีนด้วย
ลุงยิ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 งต่ำๆเลยลุง
เราเสียเวลาตรงกิ้งก่ากันใช่ไหม มามอนไวอยู่
เดี๋ยวเวลาพอพอกับวัวกิ้งก่ามันแก
อืมแต่มามอนไว
พอพอเราได้ได้วัวปกติ
เฮ้ยโอ้โหหนึ่งรีบออกมาทำไมมอนมันเกิด
ยี่สิบเจ็ดนาทีก็คืออ๋อต้องให้เหลือสิบห้านาทีนี่ถ้าต่ำกว่าสิบห้านาทีคือเราคือเราแดกขาดแล้วเนี่ย
น่าจะทันอยู่
จะไปนะจ๊ะ
User was moved to your channel.
ไป
ดู test อยู่เท่าทีพี่
ดอกสองหมื่นมั้งรู้สึกใช่ไหม
น่าจะไม่ถึงมั้งโดนอ่าโดนสองดอก
ดอกละหมื่นสองดอกก็สองหมื่น
เต็มๆก็ เออใช่
จะไป
เนี่ยใส่เพจฮิวแล้วมันฮิวมันฮิวขึ้นแรงจริงนะ คือรวมๆอ่ะฮิวทีนึงก็สี่หมื่นกว่า
เมาเมา
กี่รอแล้ว
สิบเจ็ด
อายอาย
มายิงขึ้นมา
จะไป
กล้าถ้าเกิดไอหนึ่งกล้ากล้าไม่ต้องออกก็ได้
หลบดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้
ไม่เป็นไรหลบดีกว่า
ออกดีกว่า
ก็ออกไม่ทันออกไปเลย ไอพารากับพีแต่ยืนอ่ะ
User disconnected from your channel.
เฮ้ยทำไมมันไม่สไปเบนวะ
เนี่ยสามตัวล่ออายจริงๆว่ะ อยู่ข้างศาลเคยสามศาลโดนอายตลอด ไม่รู้เพราะอะไร
สามตัว
ไม่ไม่รู้ว่ามังกรมันเค้นอะไรนักกันนักกันหนา
กี่รอแล้วเอ่ย
สิบหก
สิบหกเจ็ดห้า
จะมีเวลาทำ damage ห้านาทีในการสู้กับเขาเรายิงยิง
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเซฟิรอสโดนอะไรอ่ะ
ตายแล้วเดี๋ยวค่อยวิ่งไปหาเนี่ย
เออ
เดี๋ยววิ่งไปหา
อย่าเบอร์ดิ
ไหนว่า ดูให้ด้วยนะมันยิงอะไรมานะดูให้ด้วยนะ
กำลังบินแถอยู่
บินแถอยู่
มันจะบินทำไมวะ เอาโซ่ไปล็อกขามันเลย
เลือดไปแชมป์เท่าไหร่นะ
แปดหมื่นสี่
ไอเออไอไอไอ
สไปสไป
เอ้ยหลบผิดมุมสไปค์จริงนะ
เกิดนั่นน่ะมันเกิดนั่นน่ะยืนตรงนั้นน่ะ
ไอไอ
เบนกลับที่เบนแล้วนะ
ตกใจเลยสัตว์โดนสไปร์เหลือสองหมื่นเหลือสองพันกว่า บอกสไปร์สองหมื่นวะโดนแปดหมื่นเลยนะเกียร์เอ
เฮ้ยอันนี้
ของเบนโดนหมื่นเดียวเท่านั้นนะ
ทีดิเท่าไหร่อ่ะ
สไป
ไม่บิน
ฮิตละสองหมื่นอ่ะสี่ฮิตก็แปดหมื่นพอดีอ่ะ
ของแชมป์โดนสองคนไง
เนี่ยเบนลองรับดูเนี่ยเลือดเต็มๆหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยนะเนี่ยโดนเต็มๆไม่ถึง หายไปสามหายไปหมื่น
เออมันจะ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 นี่นะ ยิงไปเลย
ขี่ข้างบนอ่ะ
นี่นี่ไงน้ำแข็งมาแล้วเดี๋ยวจะออกแล้ว
มังกรอย่ายิงมังกร
เย้ยลองยิงมังกรสองนาทีตายหรือเปล่าสี่นาที
วันนั้นห้านาทีอ่ะทัน
ไปแล้วนะ บอกด้วยอะไร
ไอ
ไอ ไอ
โอ้โดนใครวะ
เอมัดไว้หน่อย
สไปนะ
ของใครวะน่ะ
สไปอีกทีสไปอีกที
มัวทีเนี้ยสไปร์อ่ะ
ปิงอุ้ยเชี่ยเอ้ยปิงอยู่ไหนวะ
ไปด้วยดูให้ด้วย
อยู่ซ้าย
ไอไอไอล้วง
ออก หายแล้ว
หาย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 
ไป
ไม่เชื่อได้แล้วจริง
ลองดิแชมป์
เฮ้ยไม่โดนบัฟมือนะ
เออไม่โดนบัฟมือเหมือนกัน
ได้ครับได้ยังได้ยัง
บัฟใหม่
บัฟใหม่เดี๋ยวรอบัฟใหม่
หายดิหาย
มีย้อนมีเป้ามีย้อนอ่ะ
ล้มล้มล้ม
มีย้อน
นี่เดี๋ยวกดให้
แชร์แล้ว
บิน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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยบิน
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
ตกใจหมด
เอาเลยเนี่ยบียอนอยู่
เฮ้ยทันอยู่
ติดเลยนะเว้ย
โอ้เสาแม่ง
ล้มล้มล้ม
อภิมหาเสาอ่ะ
เอาเลยเนี่ยทันที่
ผมบอกรอแล้วครับ เฮ้ยแข็งติดแข็งว่ามันไล่ไปอยู่ตอนไหนวะเนี่ย
ไม่ตาย
เลือดเลือดเกิน
ไม่ตายหรอกไม่
ไม่ตาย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 ระวังหลุดเลยระวังโปรโวกหลุดอะ
แสนหนึ่งวะ
โรเทตโรเทตต้องให้ล้มนะไม่ล้มตายนะ
เป่าก่อนเป่าไปก่อนเดี๋ยวขามตายเป่าไปก่อนมือเป่าไปก่อน
เป่าไว้ก่อน
ล้มล้มล้มมีบียอนอีกเปล่าอยากได้
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยทันเนี่ยลุ้นเวลาเนี่ย
อันตีมา
มือบัฟใหม่อีกรอบ
อันตีมา
แข็งไหลแข็งไหล
อันตีเลยใครมีอันตีอันตีแล้วตอนนี้
บิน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 
ไอ้เหี้ยบินหลอดตีนี่นะ
บิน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 
ไอ้ล้วงล้วงล้วง
เหี้ยบินจริง
ล้มไอ้ล้มไอ้เร็ว
เสาโดนอายปะวะ
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
ล้ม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 
มีบียอนบ้างมีบียอน
เร็วเร็วเร็วเลยเนี่ยทันเวลากินเลยเนี่ยกินขาเลยเวลา
ล้มล้มล้ม
ได้บียอนหน่อยนะ
ไอสเปียร์แล้วไอสเปียร์ไปแล้วยิงเลยมีท่าแรงแรงยิงไปแล้ว
บียอนดีเลยมันไม่ทันอ่ะพี่เอ
ดาเมจไวเกินนั่นน่ะเจอชนะเว้ยชนะนี่เชี่ย
เร็วๆต
ายดิไม่
เร็ว
ยี่สิบสี่นาทียี่สิบสี่นาที
ยังไง
ยี่สิบสี่นาที ดูเวลาดูเวลา
สี่สามสิบเจ็ด
ยี่สิบสี่สามเจ็ด
กินดิครับเงี้ย
ถ่ายคลิปไปด้วย
ยัง
ไม่มี
เอ๊ะสมัครแล้วส่งคลิปเลยไหมหรือยังไง
สมัครก็ส่งเลยสั่งก็ส่งเลยแล้วดีกว่าก็ส่งไปทำไปเลย
โหจริงๆเร่งได้ไวกว่านี้ด้วย
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยส่งก็ได้มั้ง
เออเก็บไว้ก่อนค่อยส่งก็ได้
ปีไม่หลุดอะได้แบบนี้ไหม
กระจึงหนึ่ง
ไม่ไปชาร์จตรงกิ้งก่าไม่มี damage พอไง
แสดงว่าตีมังกรไม่ถึงสองนาที
พระเปิดเลยนะ
ไม่นะไม่นะลุ้นอีกแล้ว
ตีมังกรไม่ถึงสองนาทีอะ
โทษดิ
อะไร
มีโอมไหมวะ
ไม่มีอะ spellbook
อะไร
โอ้ย
ไม่มี
สเปล
ได้มือ spell ของ
หมวกหมวกพระ
ของของ
คอนยูเตอร์ไปเลยทำเลยใส่สีแดงสองอันเลยข้างหน้า
สีแดงสองอัน
ไม่ทั้งคาถาทั้งนี่เลย
เฮ้ยหมวกพระ
พีทแย่งกันเลย เอกับ เอกับเบนซ์อ่ะ
มีถุง
แย่งเลย
ถุงมือการเดียน
รอบหน้าถ้ามีคนได้ก็อีกคนก็เอาไป
เบนผ่านเบนผ่านเอเอาเหอะเอเอาก่อนเลย
ไปเอไป
เอเอาก่อนเลยเบนยังไม่ใช้
งอนอ่ะไม่ได้
มือพาราสาม
งอนอ่ะไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
หมวกหมวกเมอร์ว่ะหมวกเมอร์
ขอโค้ดได้ไหมขอโค้ดไปออฟหมวก
ไม่รู้ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
ไม่เอาแล้วจะไปหาโค้ดอาวุธจากไหนวะเนี่ย
อ้าว
หมวกเมอร์
หมวก
เอาสวอด
สวอดเสียใจด้วย
เฮ้ยเราเฮ้ยโหยังได้น้อยกว่าได้ไงวะเก็บให้เราเก็บมาก
เอานี่ดูดิโอ้โหกูยังน้อยกว่ามึงอีกแบง
แม่งยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบอ่ะ
ทำไว้ไวกว่านี้กับตอนนี้ท็อปสุดที่โชว์มาแล้ว
อ้าวถึงทำไมวะเนี่ย
เปาะหนึ่ง
เซ็งไม่ได้เลยโคตรเซ็ง
เอาเลยนะ
ครั้งหน้าไม่
เราก็ไม่ได้เหมือนกัน
ใส่ของแดงลงมาสองชิ้นเลยนะก้าครั้งหน้า
นะตังไม่มีตีพี่บวกสิบสองไม่มีตังตีเลย หนูไม่ทวงตังไอ้ไม่เยอะ
ไปไปทำมาสองอันเลยของ เอฟ ยู เนี่ย ต้นมาดูดิของมีเหมือนกัน
ทวงตังคนที่ทวงยากที่สุดเลยนะ